อืมเทื่อแรกเพิ่นนี่ เป็นไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุคนค่ะ
สวัสดีครับผม
พบพบก้อยซ่ากินแซ่บอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก้อยมากับเมนูอาหารสิงโตค่ะพี่น้องจ้า ซอยจุแบบสดๆกินแบบสดๆไปเลยจ้า
สดๆครับพี่น้องครับ ก็สิมีมะพร้าวเนาะไข่หลังพี่น้อง
อืม
ตับสดๆเนาะพี่น้องเนาะสั่งใหม่ๆล่ะก็สามสิบกีบหน่อยนึง เนี่ย อันนี้โลนึงเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย โลนึงเลยนั่น
ใหม่ๆสดๆเลยจ้า
ใหม่ๆสดๆเลยนะครับผมมาเอามาหั่นกันเลย
มาค่ะพี่น้องน้ำจิ้ม
มาเอ้ยคักอีหลีว่ะมื้อนี้ แน่นอนแฮะ
เดี๋ยวเด้อ
หั่นกันสดๆพี่น้องครับ
พี่น้อง
หั่นสดๆเลย อืม
อืม แล้วก็สิจับไว้ เคียงกับอันเคียงสู่ชีวิตเคียงพลาสติกค่ะพี่น้องจ้า
เคียงหน่อยๆ <laughs> เคียงเกาหลี
พี่น้องเห็นตอนหั่นบ่พี่น้อง
โอ้ โอ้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 
อืมเอา
เนี่ย พี่น้องมา หั่นกันสดๆเลย โอ้ยสดอีหลีแน่นครับ
เฮ้ย
เอา นี่พี่น้อง ตอนใหญ่ปะ อืม
เฮาใส่แล้วเฮาก็เอาไว้นี่ก็ได้
อืม
อ่ะ มันค่อยตัด
พี่น้องขออนุญาตนะครับผม
ซอยจะเข้าพี่น้องจ้ะ
จั่งซี้ล่ะเรียวๆเลยเนี่ย สี่คูณสี่ แปดคูณแปด <laughs> เนี่ย นะ โอ้
เดี๋ยวเด้อ ข้อยขอคำหน่อยๆว่างให้เจ้าที่เบิ่งแหน่
ลองเบิ่ง อืม นี่ให้เจ้าที่พี่น้องครับเอาน้ำจิ้มใส่เพิ่นนำ
ไปนำ แม่นางธรณีเนาะจ้ะ
อืม เดี๋ยว
เจ้าที่เจ้าทางพี่น้องจ้ะ
อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวบักไข่หลังเฮา ไข่หลัง
เจ้าทางเอ
เนี่ยบักไข่หลังพี่น้อง
้ย การแห้งๆปังๆแข็งแรงเด้อปู่เอ้ย
เห็นเพิ่นจูนะครับบ่เคยจูจักเทื่อคือกันล่ะ
แม่น
บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด ย้านมันคาวนะ
บ่กล้ากินเด้อพี่น้องตะกี้ก็ได้
คาวเดียวหมด
เห็นเพิ่นกิน
อ่ะไข่หลังนี่
เป็นตาแซ่บแท้
ไข่หลังคือบ่มาซอยจุซั่นเดะนั่นเอาลองเบิ่ง บ่ลองก็บ่รู้เอาน้อยๆก่อน
อาจจะกินกินบ่ได้กิน กินได้น้อยได้หลายก็อย่าว่าเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเห็นเพิ่นกิน
โอ้ย อันนี้โลกว่าพุ่นเดะนี่
อืม
อ่ะตับพี่น้องสดๆคือกันนะครับผม
อยากลองเบิ่ง ว่ามันแซ่บส่ำใดเนาะ
อืม
มีข้าวเหนียวนำเด้อจ้ะ
ข้าวเหนียวก็นึ่งใหม่ๆ
ร้อนๆอยู่ดอกก็ได้อยู่
อืมพี่น้องเนาะ
อู้
สาวก้อยจัดการเลย
เอา
มา
แนวเอากระดาษทิชชู่ เช็ดมือก่อนค่ะ
อันนี้เอาแก่ข้าวอ่ะ
เอาลงเลยนอนนี่เนาะอืมเอามาจักหน่อย
เดี๋ยวมันเบิดไปซอยไหม
อืม
มาตามประเพณีพี่น้องนะครับผม
จักหน่อย
ก็จักหน่อยนะ
นิดหนึ่ง
โซจูเกาหลี แก่ข้าวมา
จวดๆกันเลยจ้ะ
สาวก้อยอะไรวะ
น้อยๆ พอ
อยากกินร้านซิเมาอ่ะ
พอกินแล้วเขาแซ่บ
สาวก้อยมันกินบ่เป็นนะครับผม
มาค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเด้อจ้ะ
อืม เปรี้ยวๆนี่ก็จังเหมือนกันเนาะ มา
อืม
พี่น้องเฮา บักไข่หลังก่อนเลยบ่เคยกินจักเทื่อนะครับ
เอาบ่เดี๋ยวลองไข่หลังมึง
ซอยจุนี่
โอ้
สิบ่จุดอก
ตอนใหญ่แท้
สิสดเลย
เอาเด้อ
อืม พี่น้อง สดๆ
น้องจ๊ะ
อืม
กินกันสดๆจุกันสดๆ จัดไปเลยจ้า
อืม
อืม แซ่บ
ขมครับ
อืม
ขม
แซ่บ ผมดีอ่ะ
ขมดีครับ
อืม
ขมจนไอ้ย่างเดาพี่น้อง
อืมดี
บ่เดี๋ยวเฮ็ดเอง
อืมแซ่บอยู่ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวบ่ฮ้อนดอก
มันก็ใบง่าเบิ่งกระดูก
ขมของแท้เลย อืม
เอาจังได๋ไข่หลัง รสชาติ
ครับธรรมดา
ตับค่ะ ขออนุญาต ทำยังไง ขอโทษขอให้คุณเพิ่นผู้บ่กินดิบเนาะจ้ะ อืม อืม เขา
เอากว่า เขา
อืม
เอาพอ อืม สดๆอืม
เนื้องามดีอยู่เป็นตากินด้วยนะ อืม
พันตับบ่
ผัดขี้ริ้วนะปะ อืม
พันตับบ่
อือฮึ
อืม พันให้สาวก้อย เพิ่นบ่เคยกินจักเที่ย อืม
มา
จัดไปสดบ่ให้จุ่ม
จุ่มบ่ พี่น้องจ๋า
กรุบๆบ่ อืมเทื่อแรกเพิ่นนี่น่ะ
อืม
เป็นไง
อืม
อืม ไข่หลัง
อืม
อืม
ขมจนยางดอกแก้ว
ผม ผมไม่เหลือ
ดี ดีขม
มีแต่ดีอย่างเดียวครับ บ่มีเพียอ่อน ซุ่มเพียอ่อนเพิ่นเอาถิ่มเนาะ
อืม
งัวบ้านเนี่ย งัวเกาหลีพี่น้องเพิ่นเพิ่นบอกเพียอ่อนคือบ้านเฮานะครับ เอาไว้ได้ดี เนี่ย ขม ขมอำลำ
แซ่บ
แต่ก็แซ่บ
อืม
เก็บพันตับด้วย
จัดไป
อันเนื้อน้ำ
อืม
จิ้มได้ เนี่ย หอ อืม จุ่มอีกครั้ง มาพี่น้อง อืม
แซ่บ อืม เด็ดเด็ด
ไข่หลังบ่เคยกินจักเทื่อ
เป็นไง
ก็ บ่ฮู้ว่ะเนาะ ชิมมึงอีก เทื่อหนึ่งเอาแต่แบบไข่หลังนะครับว่าสิเป็นรสชาติจั่งใด
รสชาติ เป็นไง รีวิว
อืม มันมันนะ
เหรอ
อืมแต่แต่บ่หวานคือตับ
อืม
มันมันแต่บ่หวาน จืดๆกรุบๆอยู่ แต่บ่หวานคือตับนะ
อืม
สู้ตับบ่ได้หรอก พูดถึง ตัวกันแล้วแต่ผู้มักนะ
อืม
อ่ะ อืม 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 ตับสดๆ
อืม อืม
ก็กินข้าวอ่ะ
อืม
หมดไป ไปว่า
รักเลย อืม
อืม เอาตับ
คิดฮอดอีพ่ออีแม่อยู่บ้านเนาะ ผู้เฒ่าแม่
อืม ไข่หลัง
อืม
อืม
เนื้อร้านนี่แซ่บ
สด
สดพร้อม เป็นตาซื้อมากินอ่ะ ให้เครดิตเลย
ใหญ่เลยพี่น้อง
อืม
โลกลัว พี่จะกินบ่หมดนะ
อืม
ก็ขออภัยพี่น้องไว้ก่อน
เอาไว้จะเฮ็ด เฮ็ดสุ
อืม
เฮ็ดส้ม
ไว้เฮ็ดส้ม
อืมเฮ็ดห่อส้ม
ห่อส้มแซ่บ อืม
อืม
เนื้อสดดี
เอาขี้ริ้ว เนื้องามจริงๆ
เนื้องามแม่งร้าน
อืม อืมเอาเทียมเบาบ่
อืมบ่เห็นด้วยอ่ะ
อืม
เทียมจีน
เผ็ด กระเทียม
กระเทียมจีนครับกระเทียมเกาหลีอันเดียวกันพี่น้องนะครับ <laughs> พันธุ์เดียวกันเลย อืม ที่ไปขายที่บ้านเฮา
เผ็ดครับ
เผ็ดแห้ง บ้านเฮาเป็นกระเทียมยังบ่ฮู้ว่า บ่รู้บ่รู้ว่าเผ็ดบ่
หน่อยๆเนาะ
นี่จังซี่ก็มี
เนาะ
อืม
อืม
แต่บ่หอมคือบ้านเฮา เอาจังซี่ได้บ่
อืมเลย
ไข่หลังพี่น้อง อืม
เราเดี๋ยวไปกินไปจะแซ่บได้จ้ะพี่น้อง ก้อยก็กินได้ซ้ำที่ก้อยกินเนาะค่ะ
กินผู้เดียวกินบ่หมด ก้อยอ่ะ
เป็นเมนูที่อยากลอง
กินผู้เดียวกินบ่แซ่บ
นะบ่แซ่บอืมให้เดี๋ยว ก้อยก็จะเฮ็ดคลิป
<laughs> ก้อยเป็นคนกินบ่หลายนะครับผม
สองคนจังซี่แหละค่ะพี่น้องคลิปกิน
บ่ได้มาสั่งสีสันนะ
อืม
เบิ่งช่องกินแล้วไปเบิ่งช่องวาวด้วยพี่น้อง
อืม
อันนี้วะ ให้หลังเอา
นี่ปะนี่นี่
เมื่อแล้วเรื่องเดียว
เหลือสองอัน
เดี๋ยว
นี่
พูดเพชรเรียนนะ
นี่ เนี่ยอ่ะ เอฟ ซี บาวเดก็มาเบิ่งบาวเดกินเด้อจ้ะ
<laughs>
จุ จุแบบสดๆ
คนละสาย
เบิ่งคือเก่า คลิปกินอ่ะ
มา
อืม
ใช่นี่ด้วย
อืมส่วนเลย
ตับอืม
อืม
ทั้งตับทั้ง ไข่หลัง อืม
ได้ง่ายเขาเอากัน
ง่ายเกาหลี
เผ็ดแล้วบัดเนี่ย เป็นกันแบบสดๆ กินสดๆ เผ็ด
เด้อจ้า
<laughs> เผ็ดแล้วเด้อจ้า
อืมมาเคี้ยวมาเคี้ยว
เผ็ดอีก เอาอีกจ้ะ
อืม
อืมแซ่บอ่ะ
อันเนี้ย
อืม
ไข่หลังเนี่ย
มันเยอะเนื้ออืม
อืมเจ็ดเนี่ยสี่คูณสี่พี่น้อง ไข่หลังจักหน่อย เบิดเนี่ยพอแล้ว ป๊าดเบิดไข่หลัง พี่ ถ้าจะคือมากินอ่ะ
เห็นแต่เขาเจ้ากิน
อืมแต่บ่มีกินข้าวหรอวะ
กินดีเด้อ
กินดีอยู่สดดีเนาะมันสดนะ
มันสดอีหลีเขาผ่าแบบ
มาพี่น้อง
ใหม่ๆ เผ็ดเผ็ด
ตาเบาเดี๋ยวบ่ได้
เผ็ดแห้ง
อืม
อืม ผักคือริ้วนะ
เร็วหยาบ บ่ปานใด
อืม
อืม อืม อืม อืมกรึบดีอยู่ เอาไข่หลัง
ปล่อยพอแล้วเด้อ
ก็เลย
อืม พอเลย
พ่อนั่งมือเด้อ
อืม ให้กำลังใจเบ้าเด้ เอาสิกินผักแล้วค่ะพี่น้อง อืม อืม
อืมไข่หลัง
จัดไป
เนี่ย
แบบสดๆ กินกันสดๆไปเลยเด้อจ้า อืม
ผักงาม
อืม
อืม
ห่อแบบเดียว
สดเลย คำสุดท้ายพลาด อืม
แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องจ้า เอา จวด อืม ปล่อยเสียวนี่ปล่อยเสียว
คำสุดท้าย
พี่น้องอ่ะ
เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับลาพี่ลาน้องเลยคำเนี่ย
ไว้พอกันใหม่คลิปหน้า
ไปปล่อยไหมนะครับ สามสอง ไป อืม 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 อืม
อีกนะ
ถึงเรื่องเอี่ยม
มาพี่น้องได้ป่ะเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก้อยกับสิฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องจ๋ากินบ่หมดกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบายขอบคุณและสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ากินแบบสดๆจุแบบสดๆกันเลยเด้อจ้า